กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆYouTube Channel นะครับของเพจ Repower วันนี้เราพามาดูล้อสั่งตัดนะครับเป็นล้อ Forged อลูมิเนียมนะครับแบรนด์ BC Forged ผลิตที่ไต้หวันนะครับถึงแม้จะผลิตที่ไต้หวันตัวนี้ก็ยังเป็นแบรนด์ที่โรงงานเนี่ยมีมาตรฐานได้รับความนิยมในหมู่รถซิ่งญี่ปุ่นยุโรปหลายๆยี่ห้อหลายๆรุ่นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา Unboxing ตัวอย่างล้อ BC Forged ลาย HCS 21S นะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นสเปคตรงรุ่นของ BMW X5 F15 ครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย นะครับ ก็แบรนด์นี้จะเป็นล้อสั่งผลิต นะครับ ก็ระยะเวลาการสั่งเนี่ยหลังจากทำการออเดอร์ไปอยู่ที่ประมาณ 60 วันนะครับที่เป็นความพิเศษเลยก็คือตัวเนี้ย เราจะเลือกขนาดนะครับตั้งแต่ 17 ถึง 23 นิ้วนะครับหน้ากว้างเนี่ยได้ตั้งแต่ 7 นิ้วถึง 13 นิ้วนะครับแล้วก็เลือกความกว้าง ตัว offset ได้นะครับให้ตรงกับรุ่นนะครับของเรารถเราเป็น รุ่นนี้หน้าหลังไม่เท่ากันสั่งได้นะครับหรือว่าเป็นขับ 4 อยากได้หน้าหลังเท่ากันแต่ offset ไม่เท่ากันก็สั่งได้นะครับเดี๋ยวมาให้ดูคุณภาพของตัวชิ้นงานนี่เปิดกล่องมาเราจะเจอว่าจะมีตัวห่อล้อก่อนนะครับ packaging มาอย่างดีเลยนะครับมีการ เก็บขอบความสวยงามทุกอย่างเรียบร้อยสีคันนี้ที่สั่งนะครับจะเป็นขอบตัวนี้เขาเรียก polish ก็คือขอบปัดเงานะครับส่วนสีก้านเนี่ยจะเป็นสี matte black นะครับหรือว่าสีดำด้านตัวสีเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสี matte สี gloss สี brush นะครับสามารถสั่งได้หมดเลยให้ตรงตามใจที่เราชอบเลยว่ารถเราสีนี้อยากให้ก้านล้อเป็นสีนี้ขอบล้อเป็นสีนี้สั่งได้หมดเลย สำหรับ BC เองตัวนี้จะมีล้อนะครับผลิตอยู่ 2 แบบเขาจะเรียกว่า monoblock monoblock ก็คือ 1 ชิ้นแต่ตัวอย่างที่เราเอามาให้ดูกันวันนี้เขาเรียกว่า modular หรือว่าล้อ 2 ชิ้นนะครับความพิเศษของ 2 ชิ้นคือเราสามารถเลือกสีได้นะครับ ตัวก้านนะครับก็เป็นสีหนึ่งนะครับส่วนของท้องล้อหรือว่า ขอบล้อนะครับหรือว่า lip นะครับภาษาอังกฤษเรียกตัวนี้ว่า lip ตรงนี้เรียกบาเรลนะครับตัว lip กับบาเรลเราเลือกสีได้นะครับแล้วก็ตัวก้านเราเลือกสีได้ หลังจาก unbox กันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูความสวยงามก่อนอย่างตัวนี้เองจะเป็นล้อBC Forged รุ่นตัว HCS 21S นะครับสเปคสั่งตัดคันนี้เนี่ยสำหรับ BMW X5 F15 นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าล้อ BC Forged แท้ดูยังไงนะครับ ทุกชุดของ BC Forged จะมีตัว Warranty Card นะครับ มาให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวการ์ดเนี่ย ก็คือจะมีนี่คือ warranty card นะครับ จะระบุสเปคนะครับของคันนี้มาโดยเฉพาะอย่างคันนี้เองจะเป็น20 คูณ 10 นะครับออฟเซ็ตด้านหน้าเนี่ย35 ข้างหลังเป็น 20 คูณ 11 นะครับออฟเซ็ต32 อันนี้เราเอาล้อหลังมาให้ดูเพื่อดูความ concave ของก้านนะครับ ข้อดีของล้อสั่งตัดเนี่ยสามารถสั่งเลือก ความยกของก้านได้นะครับ ให้หลบกับเบรกเรา อย่างคันนี้เองก็จะเป็นตัวเบรก M Performance เพราะฉะนั้นตัวก้านเนี่ยต้องยก หลบเบรกได้เพียงพอนะครับ ในส่วนของตัวสีนั้นเราสามารถเลือกได้อย่างตัวนี้เองเป็นล้อ modular หรือล้อ 2 ชิ้นนะครับ เราสามารถระบุเลือกสีก้านกับสีท้องล้อเป็นคนละสีได้นะครับสำหรับล้อ 2 ชิ้นเนี่ยเราสามารถผลิตได้ 2 สีนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลักษณะขอบของการทำการ brush หรือปัดเงานะครับ ในส่วนของตัวก้านเองนะครับ ถ้าที่ Repower เรามีสีจริงให้ชมกันนะครับ ให้เลือกสรรมากมายนะครับ ก็จะมีในกลุ่มของสี matte หรือสีด้านนะครับ แล้วก็จะมีสี gloss สีเงา แล้วก็สี brush ที่เป็นลักษณะงานปัดเงานะครับสำหรับสียอดฮิตเลยของ BC นะครับ ก็จะมีตัวสี gunmetal พวกนี้นะครับ อันนี้จะเป็น gloss gunmetal อันนี้จะเป็น matte gunmetal นะครับ ก็สามารถเลือกสีเลือกลายให้ตรงกับความต้องการของเราได้หมดเลยสำหรับแบรนด์นี้ BC Forged ครับ หลังจากติดตั้งนะครับ เราจะทำวิดีโอคลิปให้ดูนะครับ ทั้งก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งว่าจะเด่นจ้าบสวยงามขนาดไหนสำหรับล้อ BC Forged ตัวนี้นะครับ กับรถยนต์ BMW X5 F15 ครับ ติดตามรับชมผลงานดีๆจาก Repower ได้เลยครับ